เปิดตัวอย่างเป็นทางการในศึกไทยไฟท์ 2017 THAIFIGHT to the World เพื่อนำศิลปะวัฒนธรรม อาหารตลอดจนมวยไทย เผยแพร่สู่สายตาชาวโลก ผ่านการถ่ายทอดสดกว่า 50 ประเทศทั่วโลก ประเดิมศึกแรกศึกไทยไฟท์ปารีสเพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยฝรั่งเศส ครบ 160 ปี ซึ่งสองพันธมิตรสำคัญของไทยไฟท์มองว่านี่คือโอกาสในการก้าวสู่ตลาดของยุโรป
ก็จริงๆเรามองว่ารายการไทยไฟท์นี่เป็นการรักษาศิลปะและการนำศิลปะมวยไทยสู่เวทีโลก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางผลิตภัณฑ์ตราช้างนี่เราสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย ในปีนี้เนี่ยไทยไฟท์บอกว่า THAIFIGHT to the World ก็เป็นกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าทาง ผลิตภัณฑ์ช้างเองก็อยากจะนำผลิตภัณฑ์สู่เวทีโลกเหมือนกัน
ตลาดเราเองก็อยู่ในยุโรป ปีนี้จะไป 4-5 แมตช์ที่ยุโรปเราคิดว่าเราก็จะเอาโลโก้ของเราไปบินคู่กับไทยไฟท์ในยุโรปนะครับ และที่สำคัญก็คือสมุยกับเชียงใหม่ ที่จะมีแมตช์ต่อยที่สมุยเชียงใหม่เนี่ยเราก็อยากจะเป็นส่วนที่มอบความสุขให้ชาวสมุยกับเชียงใหม่นะแต่ที่สำคัญที่สุดคือการโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยครับ
ติดตามชมไทยไฟท์ปารีสช่อง 33 ถ่ายทอดสดจากสตาร์ทปีแอร์เดอกูแบแตงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันเสาร์ที่ 8 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 23:30 น.เป็นต้นไป ปิดท้ายที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก WBC ก็คว้าถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสาขานักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยม จากงานวันนักกีฬายอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยตามคาด ส่วนรางวัลนักมวยไทยอาชีพยอดเยี่ยม ตกเป็นของเพชรอู่ทองอขวัญเมือง ที่เพิ่งโชว์หมัดน็อกพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยอดมวย3พศน็อกไปในยกแรก ก่อนต้องโคจรมาล้างแค้นพบกันอีกครั้งในวันที่ 6 เมษายนนี้
อย่างที่เรียนไว้ครับ ลบอาถรรพ์ได้จริงๆครับ